อรุณสวัสดิ์ค่ะ น้อยทำสวนจ้า มาแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้อยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตนะคะ ขิงนะคะที่ปลูกไว้ในกระถางเนาะ เมื่อ คลิปที่ผ่านมานะคะ ที่น้อยได้พาเพื่อนๆปลูกขิงนะคะ ในกระถางสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ไม่มีพื้นที่ที่เป็นดินนะคะ เราก็สามารถที่จะปลูกขิงนะคะ ไว้ใช้ไว้กินนะคะ ในครัวเรือนได้เนาะไว้ทำกับข้าวนะคะ ไว้ใส่โจ๊ก ไว้ใส่ เมนูไก่ผัดขิงนะคะ แล้วก็ ต้มน้ำขิงร้อนๆนะคะ ดื่มนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่น แล้วก็นะคะ คลายจากอาการหวัดได้นะคะ นี่นะคะ เป็นขิงที่น้อยขุดมานะคะ จาก ถุงดำที่มีมะเดื่อนะคะ เขาติดไปกับดินค่ะเพื่อน เหง้านะคะ หรือว่า นี่นะคะ เนี่ยอย่างนี้น้อยก็ไม่เอาไปกินนะคะ ก็จะทิ้งเอาไว้ในสวนนะคะ ที่เป็นหัวอย่างนี้นะคะ ทีนี้พอเราทิ้งไว้สังเกตเห็นว่าเขา จะมีตาเห็นไหมคะ ตาจะปริออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าเรานำดินไปกลบเนี่ย เขาก็จะเจริญเติบโตทันทีเลยค่ะ นะคะ นี่พอเขาโตมาแบบนี้นะคะ เขาก็โตมาแบบนี้เห็นไหมคะ น้อยก็ย้ายออกมาจากมะเดื่อ เพราะว่าอยู่ไปเขาก็จะไปแย่งอาหารกันนะคะ ย้ายออกมาจากถุงดำของมะเดื่อนะคะ ก็เลยเสียดายค่ะ ก็เลยคิดว่า เอามาปลูกดีกว่าเนาะ เอามาปลูกใส่กระถางไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะปลูกทั้งแบบนี้แล้วก็ทั้งแบบต้นเลยนะคะ นะทั้งแบบหัวแล้วก็ทั้งแบบต้น วิธีปลูกก็ นี่นะคะ รองก้นกระถาง น้อยจะใช้นี่นะคะ น้อยมีพวก เนี่ยค่ะ ไม้ผุนะคะ ไม้ผุแล้วก็เป็น ใบไม้ด้านล่างนะคะ แล้วก็มารอง กัน ดิน รั่วลงด้านล่างนะคะ แล้วคราวนี้เราก็ ดินหมักนะคะ อยากให้ทุกคน หมักดินไว้ใช้นะคะ นี่ดินหมักจากเศษอาหารนุ่มๆนะคะ ซึ่ง ถ้าเราซื้อนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราซื้อดินถุงมาเนี่ย จะไม่มีโอกาส นะคะ ที่จะ เจอ ดินที่อุดมสมบูรณ์เลยค่ะ ดินที่เขาหมักมานะคะ เพื่อนไม่รู้ว่า เขาหมักมาด้วยอะไรบ้าง เวลาเรานำมาปลูกนะคะ หลายคนก็จะเจอปัญหาว่า ต้นไม้ไม่โตนะคะ ต้นไม้ไม่สวย แล้วก็ปลูกไปดินก็จะแน่นนะคะ เพราะฉะนั้น ทุกบ้านมีเศษอาหารในครัวเรือนนะคะ แล้วก็ใบไม้นะคะ นี่ บ้านน้อยจะมี นี่นะคะใบขนุนค่ะ ใบขนุน นี่แหละ ของอาเจกนี่แหละ ต้นใหญ่ ปลิวมาทุกวันนะคะน้อยก็เก็บมานะคะแล้วก็นำมาตัดค่ะ นำมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะสำหรับคนที่ อยู่ในเมืองนะคะ ไม่ได้มีผืนป่าไม่ได้มีที่ไร่ที่นาที่จะหาใบไม้หาเศษฟางได้นะคะ เวลาที่เราออกไปข้างนอกนะคะซึ่งทุกคนก็ต้องได้ออกไปข้างนอกอยู่แล้วไม่ว่าจะไปส่งลูกไปโรงเรียนไม่ว่าจะไปกินข้าวข้างนอกนะคะไปเที่ยวนะคะไปสถานที่ต่างๆนะคะเวลาเราขับรถออกไปเนี่ย หาถุงดำใหญ่ๆนะคะไว้ท้ายรถนะคะหรือว่าใต้เบาะรถรถเครื่อง รถจักรยานยนต์นะคะสักถุงแล้วก็มีถุงมือนะคะถุงมือใส่ไว้สักคู่นะคะอาจจะได้หยิบใส่ได้สะดวกเนาะค่ะก็ไปเจอตรงไหนที่ มีต้นไม้นะคะแล้วก็มีใบไม้ร่วงนะคะถ้าได้ใบก้ามปูยิ่งดีเลยค่ะจะได้ไม่ต้องมานั่งตัดนะคะ เนาะก็หยิบใส่ถุงนะคะแล้วก็มัดถุงก็ใส่ด้านหน้ามอเตอร์ไซค์รถเครื่องมาได้เลยหรือถ้ามีรถยนต์ก็ยิ่งดีใส่ท้ายรถมาได้เลยนะคะ เนาะนี่ก็เป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีที่จะทำให้ต้นไม้ในกระถางของเราเนี่ย สวยนะคะแล้วก็ดินไม่แน่นนะคะแล้วก็ เจริญเติบโตได้ดีมากๆนะคะเนาะไม่ต้องพึ่งปุ๋ย เคมีใดๆทั้งสิ้นเลยจ้า อ่ะนี่ พอได้ดินอย่างพอได้อุปกรณ์อย่างนี้นะคะวัสดุ ปลูก อย่างนี้นะคะนี่ก็ นำดินมาดินที่เราหมักมาเทใส่ นะคะก็สามารถปลูกได้เลยค่ะง่ายมากค่ะ อ่ะขุด นะคะ อันนี้ได้ใส่รองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปลูกได้เลยเห็นไหม วิธีการถมอย่าไปถมลึกนะคะเพื่อนๆนี่นะถอนให้ดู ถมขึ้นไป ให้อยู่บริเวณสีแดงๆของหน่ออย่างนี้นะคะ ถมแค่นี้พออย่าถมลึกอย่างนี้เขาจะเน่านะคะเพื่อนถ้าใครถมดินลึกขนาดนี้ เน่าตายหมดเลยนะคะ นี่ถมแค่นี้พอนะคะถมแค่เลยสีแดงมานิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ นี่เป็นหัวที่จะเจริญเติบโตต่อไปเห็นไหมคะตาเขา ตานะคะเราก็ถมแค่นี้ค่ะ นะคะ ก็เอามือโกยเพราะว่าดินแล้วนุ่มๆนะคะ นี่กดเบาๆส่วน หัวแบบนี้นะคะน้อยเคยพาปลูกแล้วเนาะก็ คุยดินนิดนึงค่ะ แล้วก็วางลงไป นี่นะคะ กลบเบาๆแบบนี้ค่ะ นะคะ ปลูกแค่นี้เองค่ะวิธีการปลูกนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็ รดน้ำ นี่ค่ะ ก็ วางไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ บริเวณนี้ก็ใต้ชายคาบ้านนะคะ ก็จะโดนแดดช่วงบ่ายช่วงเย็นเนาะ นี่เนี่ยเห็นไหมคะ หัวเขาจะ ขึ้นมานิดนึงแล้วก็กดลงไปนิดเดียวค่ะ ให้เขาได้โผล่นะคะ ตรงนี้ให้เขาได้โผล่ รับแสงนะคะเนาะเขาก็จะเจริญเติบโตได้เร็วมาดูวันก่อนที่น้อยพาเพื่อนๆปลูกเอาไว้นะคะ นี่นะคะมาอัปเดต นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวใส่ ใบขนุนนะคะ ไปเป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ นี่ด้านบนให้เขานิดนึง เดี๋ยวพอเขาย่อยไปเนี่ย หัวที่เขากำลังเจริญเติบโตขึ้นมาด้านบนเนี่ยเขาก็จะได้มากินนะคะ ใบไม้ผุเนาะ อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เรารดน้ำหรือฝนตกมาใส่เนี่ย เขาก็จะได้ไม่ชะหน้าดินให้กระเด็นมาใส่ใบ ซึ่งทำให้เป็นเชื้อราได้นะคะ บ้านน้อยไม่มีฟางค่ะ ต้องใช้แบบนี้ แต่ถ้าเอาใบ ใหญ่ๆมาใส่เลยเขาก็จะย่อยยากนะคะ ก็ใช้กรรไกรนะคะ ใช้กรรไกร ตัด นะคะ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ว่างๆก็นั่งตัดเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ก็จะได้วัสดุ คลุมหน้าดินนะคะ แทนฟางเนาะ นี่อย่างนี้ค่ะ นี่ ขิงงามๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวก็ แตก กอออกใบมา งามเหมือนอย่างกระถางนี้นะคะ นะเราก็จะได้มีขิงใบขิงแล้วก็หัวขิงไว้ใส่ ต้ม ข้าวต้มนะคะข้าวต้มปลาอร่อยนะคะ ใส่ขิงซอยสดๆนะคะ วันนี้ก็มาแป๊บเดียวค่ะพาเพื่อนๆมาปลูกขิงนะคะแล้วก็อัปเดตขิงที่ปลูกในกระถางนะคะไซส์ใหญ่นี่ไซส์ใหญ่ประมาณ30 เซนนะคะ เนาะ ก็ลองไปปลูกดูนะคะง่ายๆเนาะเดี๋ยวน้อยพาดู นี่ สวนตรงนี้ก็จะเป็น หม่อนนะคะหม่อนต่างๆหม่อน เชียงใหม่ หม่อน หม่อนนอกนะคะ ที่น้อยนำมาเสียบข้างนะคะ เอาไว้เนาะตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ที่น้อยเพาะชำนะคะ ต้นอ่อนเอาไว้ก่อนเนาะยอดหม่อนก็ นี่นะคะ โตขึ้นมาเต็มเลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ น้องๆชาวรักการปลูกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกท่านทุกคนนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ